วันนี้นะครับจะพามาดูซ่อมรองเท้าครับ อาการที่ยากมากๆครับ ที่ว่ายากเพราะว่านี่นะครับ จุดรอยต่อตรงนี้ เห็นไหมครับ จะบางมากแค่ประมาณ1มิลลิเมตรนี่ครับ 1-2 มิลลิเมตรจุดต่อเห็นไหมครับ คือขาดตรงนี้เลย แล้วพื้นตรงนี้ก็ไม่ได้หนาด้วย แต่โชคดีตรงนี้ยังหนาครับนี่ขอบตรงนี้ยังมีความหนา น่าจะมีพื้นที่ให้ทากาวได้ดีนี่เดี๋ยวผมแหกให้ดูนะครับ เริ่มต้นนะครับก็น้ำเปล่าเนี่ยครับ ล้างทำความสะอาดจุดที่จะ ซ่อม งานนี้เราจะไม่ขัดอะไรมากนะครับ ให้เห็นประสิทธิภาพกันแบบเต็มๆเลย เอาแค่เช็ดแค่พอที่ทำได้ครับ จะเช็ดแค่นี้ เอาแค่พอที่ทำได้ นี่นะครับ งานนี้เราจะใช้วิธีพอกสักหน่อยนะครับ มันเข้าไปทายากหน่อยก็เดี๋ยวเทลงไปเลย ผมจะเทอัดเลยง่ายๆเลยนี่นะครับ เพราะรองเท้าคู่นี้ไม่ได้ใช้ละ นี่นะครับ ผมจะกดไว้แค่นี้นี่ อย่าพยายามให้เปื้อนนะครับ ถ้าเปื้อนรีบเช็ดออกด่วนเลย เนี่ยแต่นี่ผมต้องตั้งใจมากเลยที่จะพอกแบบนี้นี่นะครับ ผมจะพอกบริเวณนี้ เพราะว่าเราทาลงไปในร่องได้ค่อนข้างน้อย ผมจะใช้เยอะหน่อยนะครับเนี่ยแล้วผมก็จะละเลงลงไปตรงนี้ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ กาวแห้งช้ามาก ถ้ากาวลงในร่องได้ก็สุดยอดมากครับนี่แล้วกดปิดไว้อย่างเงี้ยนี่ครับ จากนั้นก็นี่เลยครับ โอ้โชคดีมากครับกระดาษกาวไม่ติด โอ้โห ดูนะครับลองงัดดู ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเนื้อกาวลงได้เยอะ ต้องดูตรงนี้ครับนี่ครับตรงนี้ผมยังไม่ได้ซ่อมนะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ ดูนะครับนี่งอกันขนาดนี้เลยเห็นไหมครับ งอกันขนาดนี้เลยนะครับนี่ โอ้โห ถ้าได้ทาพอกอีกสักรอบหนึ่งนี่น่าจะสมบูรณ์แบบปกติเราก็ไม่น่าจะงอมากขนาดนี้ครับเดี๋ยวเรางอกันอีกที นี่นะครับ ดูรอยต่อนะครับตึ๊บเลย ถ้าเป็นงานซ่อมพื้นรองเท้าทั่วไป น่าจะไม่มีปัญหาครับนี่คือ งานตรงนี้ยากมาก ผ่านสบายครับ